เรียกว่ายิ่งใหญ่สมการรอคอยสำหรับการเปิดตัว Alphascience แบรนด์เวชสำอางชั้นนำจากประเทศฝรั่งเศส ภายใต้การบริหารงานโดยนายมนัสชัยมาเอกมียะใจก้อนแก้ว กรรมการผู้จัดการ นายวิธานธัญวิบูลย์ที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์และการวางแผนบริษัทเดอร์มาเอ็มดีจำกัดร่วมด้วยมิสเตอร์จูเลีย เรเวอร์ Alphascience ซี อี โอ and Company Founder ดรอังเฟอร์มาเชล ซี อี โอ of the อาร์ แอนด์ ดี Company Alphascience Research จากประเทศฝรั่งเศส ในงาน Alphascience Grand Opening เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย คว้าเข้มหัสวีร์ ภัครพงษ์ไพศาล นั่งแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์ไทยคนแรก ด้วยความโดดเด่นทั้งผลงานและไลฟ์สไตล์ พร้อมส่งไอเทมผลิตภัณฑ์ใหม่ Mela Bright Serum เซรั่มเข้มข้นนวัตกรรมล่าสุด กับการนำซิสเตมีนที่ได้รับสิทธิบัตรแรกของโลก ที่ไม่ต้องล้างออกมีความเสถียรสูงรังสรรค์สู่ผลิตภัณฑ์ ประสิทธิภาพสูงดูแลปัญหาฝ้า จุดด่างดำฝังลึก ให้ผิวขาวกระจ่างใสสม่ำเสมอ ท่ามกลางเซเลบริตี้ อินฟลูเอนเซอร์ เค โอ แอล ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามเข้าร่วมงานจำนวนมาก ณ ชั้นหนึ่งแฟชั่นฮอลล์สยามพารากอน
เข้มพูดถึงความรู้สึกที่วันนี้หน่อยครับ ได้เป็นพรีเซนเตอร์เนาะ
ครับ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทาง Alphascience นะครับผมที่ เลือกเข้มนะครับผมเป็น เอ่อพรีเซนเตอร์ คนแรกของประเทศไทยเลยนะครับผมซึ่งเราเนี่ยรู้จักกันมาเป็นปีแล้ว แล้วก็ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มาเป็นปีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ดีใจแล้วก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวทั้งตัวเข้มแล้วก็ตัวผลิตผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นั่นก็คือ Mela Bright C Plus นะครับผมตัวนี้ก็จะเข้มข้นมากกว่าเดิมอีกครับ
หลังจากที่เข้มได้ลองใช้รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนในความรู้สึกของผิวหน้านะครับผมหนึ่งเลยเราจะไม่ความอาการแพ้ง่ายของผิวหน้าตัวเองเนี่ยจะเริ่มหายนะครับผมจะจะดีขึ้นตามลำดับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอได้ใช้เราก็รู้สึกว่าเรา เราติดเซรั่มขวดนี้มากๆ เวลาไปไหนมาไหนเราก็จะนำ Alphascience ไปด้วยครับ
ผู้บริหารหน่อยครับ วันนี้เป็นอีกความสำเร็จหนึ่งของของแบรนด์เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็วันนี้จริงๆทางทางทางเราเองก็ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติยินดีมากๆเลยที่แน่นอนเป็นการเปิดตัวของคุณเข้มอย่างเป็นทางการด้วยในการเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์แล้วก็
ครับ
New Product ครับก็ อ่า ในสำหรับ Product ตัวใหม่เนี้ยก็อ่าได้มีการทำเป็น Grand Opening ในอ่าในวันนี้ครับครับ
ครับเอ่อมีแผนยังไงบ้างครับบอกว่าหลังจากนี้ยอดขายอาจจะแบบว่ากระฉูดเลยทีเดียว
อ่า ก็ในส่วนของแผนการตลาดหลังจากที่เราเริ่มเปิดตัวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของด้านอ่าแน่นอนเรื่องของอ่าเดิมทีแล้วเราทำเป็น digital marketing อ่าที่เป็นอ่าการตลาดของ Marketplace เป็นหลักนะครับ ทีนี้ในส่วนของ part ของออฟไลน์เราก็มีทีมเซลล์ทีมเภสัชกรที่อ่าลงนำ product ลงสู่อ่าคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลมากยิ่งขึ้นครับ
จากนะคะอ่ะบ้างค่ะตัว product มีความน่าสนใจด้วยด้วยด้วยนวัตกรรมตรงไหนยังไงบ้าง
So the reporter want to know like how is the special uh, uh, ingredient and also the efficient of this bio uh, this is Alphascience product.
Uh,
How good it is.
okay, yeah, the special ingredient is really cysteamine, but not a simple cysteamine, a stable cysteamine mixed with vitamin C, pure vitamin C.
ก็คือเขาบอกว่าตัว Alphascience นะคะที่ตัว product ที่ใส่เข้าไปอะคือซิสตามีนให้ช่วยในเรื่องของแก้ไขเรื่องฝ้าแล้วก็เป็น stable เอ่อวิตามินซีก็คือเป็นวิตามินซีที่เสถียรมาก
อย่างเมื่อกี้ที่นำเสนอบนเวทีไปมีอะไรบ้างนะครับ
Uh, the uh, just the briefly uh the the presentation over there, like just a brief one, you please explain to them.
What?
Uh, the the brief explanation of the of uh, on the stage of the presentation.
Yeah, just to do a resume
Just the brief one.
of the, on the product.
Explain, yes.
Okay.
สั้นๆสั้น
Just the the short one.
Okay. Okay, so Mela Bright is a very specific product because you know melasma is a very tough issue. You need both to get an antioxidant activity and a deep control of the pigmentation. And in Mela Bright, this product is really unique because you mix in the same time the high antioxidant power, thanks to vitamin C and other stable ingredients, with the new cysteamine stable that will treat really the pigmentation for really great results.
ก็คือพูดถึงตัวเอ่อที่เขาพูดไปก็คือเรื่องของเอ่อซิสตามีนนะคะซิสตามีนเนี่ยที่สำคัญเลยก็คือมันจะคงที่ไม่ลดมันจะช่วยเรื่องของฝ้าแล้วก็จะไม่ลดเอ่อประสิทธิภาพส่วนวิตามินซีด้วยก็เหมือนกันค่ะซึ่งเอ่อมันจะช่วยสำหรับประเทศไทยนะคะที่ที่แดดที่ร้อนเรื่องของ stable เป็นสิ่งที่สำคัญแตกต่างจาก product อื่น
ๆอ่ะมาพูดถึงน้องเข้มหน่อยไหมคะหรือว่ายังไง
ครับ
อ๋อจะ
อยากเสริมอะไรไหมครับ
ช่วยพูดถึงเสริมเรื่องของตัว product หน่อยครับผมว่าทำไมถึงต้องว้าวครับผมครับก็รู้อยู่แล้วว่าเมืองไทยเนี่ยร้อนนะครับผมแล้วก็มีโอกาสเกิดฝ้ากันได้สูงซึ่งเป็นอะไรที่เราค่อนข้างกังวลใจ
จากนะ
แล้วก็เอ่อลดความมั่นใจของเรานะครับเอ่อตัวซิสเตมีนเนี่ยเป็นสารที่ได้มีการวิจัยแล้วว่าได้ผลเทียบเท่ากับยาในการรักษานะครับผมแต่ว่าที่มันไม่ค่อยมีคนมาใช้เพราะว่ามันค่อนข้างมีกลิ่นเหม็นเพราะมันไม่ค่อยเสถียรแต่ว่าทาง Alphascience เนี่ยเป็นแบรนด์แรกที่สามารถทำให้มันเสถียรนะครับ สามารถทาได้โดยที่ไม่ต้องล้างออกครับครับ ซึ่งเอ่อจากที่เราคิดว่าฝ้าเนี่ยเราต้องไปที่คลินิก เราสามารถยกคลินิกมาไว้ที่บ้านตัวเองได้ครับ
อ่ะคุณเข้ม
ครับผม
ฝากสักหน่อยไหม
ครับผม
น่าสนใจยังไง
สรุปนะครับผมก็ในเรื่องของ Alphascience นะครับผมคนที่กำลังมีปัญหาเข้มก็จะอยู่ในวัยที่กำลังจะมีปัญหาเข้มก็ยับยั้งไว้ก่อน ในเรื่องของเรื่องฝ้าเรื่องกระเพราะว่าเราจะค่อนข้างที่จะเจอแดด ในเรื่องของการถ่ายทำละครเจอแสงเอ่อต่างๆนะครับผมก็อยากจะฝากไว้นะครับผมในเรื่องของ Product ตัวนี้นะครับผม Alphascience ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ thank you
โอเค
อินเสิร์ต